Good morning day 2 นะคะ วันนี้ดูอากาศสิคะ ขณะนี้เวลา 7:45 นาทีค่ะ แต่ฟ้ามืดครึ้ม วันนี้พยากรณ์อากาศฝนจะตก 80% นะคะ ก็เดี๋ยวจะดูกันว่าทริปเราจะเป็นยังไง ทางที่เราจะไปกันนะคะ สำหรับการเดินทางวันนี้นะคะ เราจะไปขึ้น TransPennine กันที่ Manchester Oxford Road ค่ะ เราก็จะจองตั๋วล่วงหน้ามาแล้วนะคะ เพื่อที่เราจะได้ราคาที่ถูกกว่าค่ะแต่ยังไงเนี่ยเราพาไปดูราคาด้านหน้าเคาน์เตอร์นะคะ อันนี้ก็จะมีสายรถไฟต่างๆค่ะ ไปลิเวอร์พูลก็ได้ด้วยนะคะ สามารถมาขึ้นได้ที่นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นราคาที่ซื้อด้านหน้าสถานีค่ะ โอ้โห จะมีทั้ง Business Class นะคะ แล้วก็ Standard ค่ะ เป็นที่นั่งทั่วไปนะคะ ปกติค่ะ นี่เข้ามาด้านในแล้วค่ะ ก็มองหาชื่อสถานีนะคะ แล้วก็เส้นทางที่เราจะไปค่ะ ก็จะมี TransPennine Express ค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งตู้ First Class นะคะ แล้วก็ตู้ Standard แล้วก็เช็คตั๋วเช็คดีๆนะคะ ว่าเราอยู่ตู้ไหนที่นั่งเท่าไหร่ค่ะ สำหรับชั้นที่นั่ง Standard ค่ะ ก็จะมีให้เลือก 2 แบบนะคะ แบบ Table คือหันหน้าชนกันค่ะ 4 คน หรือแบบ Plain ก็คือที่เป็นที่นั่งเดี่ยวหันหน้าเข้าเบาะนั่นเองค่ะ ระหว่างทางก็จะมีรถเข็นนะคะ มาขายขนมกันนะคะ เป็นชั่วโมงชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็เป็นวิวระหว่างทางค่ะ ลองไปชมกันได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ก็กำลังอยู่บนรถไฟนะคะ ฝนตกตลอดทางเลย ถึงแล้วนะคะ Edinburgh Castle ทางที่จะไป castle นะคะ น่าจะใกล้ถึงละ คือต้องเดินขึ้นเขา oh my god ดูสภาพฝนก็คือตก ฝนตก ชะนีก็คือกางร่มไปด้วย ตรงนี้เป็นเซนต์ กายหรือจิว Cathedral นะคะ จะเป็นโบสถ์ เดินไปอีก 450 เมตร Welcome to Edinburgh Castle นะคะ ตรงนี้จะมีที่ขายตั๋วด้านในด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้จองออนไลน์มานะ ภายในก็จะมีร้านคาเฟ่นะคะ ชื่อร้าน Red Coat ค่ะ ในนี้ก็จะมีทั้ง à la carte แล้วก็เป็นส่วนของ ready to eat แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นมุมด้านนอกค่ะ ฝนก็ยังตกลงมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเริ่มจะกั้นแนวตรงทางคนยืนดูแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายโมงตรงค่ะ ตรงนี้จะมีการจุด ปืนใหญ่นะคะ เรียกได้ว่าเป็น ไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ ทุกวันนะคะ บ่ายโมงตรงค่ะ จะมีการจุด1นัดด้วยกัน เดี๋ยวเรามารอชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็เดินขึ้นบันไดมานะคะ นี่ก็จะเป็น Memory Scott of God นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Royal Palace ค่ะ ด้านในก็จะเป็น ร้าน ภายใน Great Hall นะคะ ก็ถึงเวลา1โมงนะคะบ่ายโมงตรงค่ะยิงไปแล้ว1นัดแบบนี้นะคะทุกวันค่ะก็สามารถมาชมได้นะคะสำหรับใครที่มาช่วงเวลานี้ค่ะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะถึงแม้ว่าฝนจะตกยังไงเขาก็ไม่หยุดยิงปืนนะคะก็คือวันละ1นัดอันนี้ไม่แน่ใจความหมายเหมือนกันค่ะอาจจะเป็นการส่งสัญญาณหรือเป็นขนบธรรมเนียมนะคะเมื่อเจ้าหน้าที่ที่ยิงเสร็จแล้วค่ะก็จะนำลูกกระสุนค่ะเดินลงไปข้างล่างแบบนี้ค่ะ ลมแรงมากๆค่ะทุกคน เมื่อกี้เขาก็จุดปืนตรงนี้นะคะตอนบ่ายโมง ปืนที่เขาจุดมาสักครู่นะคะ หัวหางก็คือกระเซิง นี่เลยนะคะยืนอยู่ตรงนี้นะ บ่ายโมงค่ะ Edinburgh Castle นะคะ บรรยากาศรอบๆวิวด้านบนสวยมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น จุดที่จะไป Victoria Street นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไป Victoria Street นะคะ เหมือนเขากำลังทำถนนหรือทำทางก็เนี่ยทางเดินก็เป็นอย่างนี้ หอมจังเลยอ่ะไม่รู้หอมขนมอะไรนะคะ หิวแล้ว ก็จะมี สีร้านอาหารต่างๆนะคะ สกี นี่จะเป็น ร้านที่ขายของเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ มีไม้กงไม้กวาด มาแวะคาเฟ่ช็อกโกแลตนิดหนึ่งนะคะ ร้านนี้มีช็อกโกแลตให้เลือกหลากหลายเลเวลมากเลยค่ะ ตั้งแต่เข้มข้นไปจนถึงแบบ ไม่เข้มข้นมากนะคะ อันนี้ค่ะ ร้านตกแต่งสวยมากค่ะ เป็นร้านดังในนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะคะ ก็ฝั่งนี้เป็นทางที่เราเดินขึ้นมา City Shop ตรงนี้เขาบอกว่ามี ที่ ประทับลายนิ้วมือของ J.K. Rowling นะคะ แต่ว่าหาไม่เจอ เข้าไปแล้วหาไม่เจอ ตรงนี้นะคะเป็น Advocate Close นะคะ จุดกำเนิดของตรอกไดอะกอนนะคะ หรือ Diagon Alley ค่ะ ที่ J.K. Rowling เขาได้แรงบันดาลใจนะคะในการทำหนัง Harry Potter ค่ะ ก็จะทะลุไป ทุกคนตอนแดดออกแล้วค่ะ ขณะนี้เวลาบ่ายสอง ซึ่งพยากรณ์บอกว่าบ่ายสองอะฝนจะเริ่มตก แต่ว่าฝนหยุด เชื่ออะไรได้บ้าง นี่เป็น Hunter Square นะคะ ถัดไปก็จะเป็นโรงแรม Radisson
Thank you very much.
นี่มีหนุ่มร้องเพลง
All the birds have left. All I keep is in my head. Is it any wonder?
แดดดีมาก National Gallery Art นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็น Waverly เป็นเหมือน shopping street ของเขานะคะ แสงมันดีมากอะทุกคน ตรงนี้คือ Wellington นะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงแถว North Bridge นะคะ หรือว่า Prince Street เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะ เรากำลังจะกลับค่ะ อันนี้เป็นโรงแรมฮิลตันค่ะทุกคน กำลังเดินกลับไปที่สถานีรถไฟนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะ กลับกันแล้วนะคะ ขึ้นสถานีนี่เลย Edinburgh Waverly ค่ะ คือทางที่เรามาเมื่อสักครู่นะคะ ได้เวลาเดินทางกลับ Manchester กันแล้วนะคะ ก็ขากลับอีกประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ขากลับเราก็นั่ง Transpennine เหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ไปที่นั่งของStandard ค่ะ แบบ Plain นะคะ เขาจะมี power socket ให้ด้วยนะคะ อยู่ข้างบน ช้าๆอันนี้เป็นห้องน้ำใน รถไฟนะคะทุกคน นี่เป็นห้องแบบสำหรับคน disability ก็จะใหญ่นิดนึงนะ ประตูกว้างขวาง ที่ล็อกอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นเรนโบว์ไหม เรากำลังนั่งรถไฟกลับกันนะคะตอนนี้ ขากลับเรานั่งเป็นแบบที่นั่ง plain นะคะ ก็คือ ที่นั่งแบบไม่ได้มีโต๊ะตรงกลางเหมือนขามานะ ก็จะมีแบบชื่อสถานีอยู่ด้านบนนะคะ ว่าใครไปลงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เพิ่งผ่านมา2สถานีค่ะที่มาร์เก็ตนะคะ วันนี้ก็ เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้า ขณะนี้เวลา 4:30 นะคะ ก็อีก 3 ชั่วโมงเจอกันที่ Manchester ค่ะ
Perfect, that wasn't it? Perfect timing.
Only wanted two children, so he's got one of each. So he's got a boy and he's got a